About ที่ไม่ได้แปลว่าเกี่ยวกับ แล้วแปลว่าอะไรคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไฟมาพูดถึงคำว่า about ที่หลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับความหมายของเขาที่แปลว่าเกี่ยวกับใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น What are you talking about? What are you talking about? คุณกำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะเนี่ย หรือประโยคที่สอง I'm worried about you. I'm worried about you. ฉันรู้สึกกังวลเกี่ยวกับคุณ ก็คือฉันเป็นห่วงคุณนั่นเองนะคะ I'm worried about you. แต่นอกเหนือจากแปลว่าเกี่ยวกับแล้วนะคะคำว่า about ยังมีอีกสองความหมายที่ถูกใช้งานในชีวิตประจำวันบ่อยเช่นเดียวกันนะคะ อันที่หนึ่งที่เพิ่มเติมเลยก็คือ แปลว่าประมาณนะคะ หรือว่าโดยประมาณ approximately นั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างประโยคกัน She resigned about three years ago. เธอลาออกไปประมาณ สาม ปีที่แล้ว She resigned about three years ago. ตัวอย่างที่สอง I'm going to be about fifteen minutes late. I'm going to be about fifteen minutes late. ฉันจะสายประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ และการใช้คำว่า about ในรูปแบบที่สามนะคะ น่าสนใจที่สุดเลยก็คือการใช้ about ในรูปแบบ adjective นะคะ อยู่หลัง is am are is am are about to แล้วตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ แปลว่า almost แปลว่าใกล้มากๆแล้ว ที่จะเกิดอะไรบางอย่างขึ้น หรือว่าใกล้มากๆแล้ว ที่จะทำอะไรนั่นเองนะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ตอนนี้ฝ้ายเลิกงานแล้วนะคะ ฝ้ายก็บอกเพื่อนร่วมงานว่า เฮ้ย ฉันจะไปแล้วนะ I'm about to leave. I'm about to leave. ฉันจะไปก่อนนะ หรือตัวอย่างที่สอง แฟนโทรมาถามว่า What are you doing? เราบอกว่า อ๋อ เนี่ยกำลังจะทำอาหารค่ะ I'm about to cook. I'm about to cook. เราลองมาเปลี่ยนประธานกันบ้างนะคะ ถ้าเราจะบอกว่า เฮ้ย ฝนจะตกแล้วนะเนี่ย อีกแป๊บเดียวน่าจะตกแน่เลยฟ้าครึ้มขนาดนี้ It's about to rain. It's about to rain. ตัวอย่างที่สี่ พวกเราจะไปถึงแล้วนะ เธอเตรียมตัวหรือยัง ตอนนี้เราจะถึงแล้ว We are about to arrive. We are about to arrive. ถ้าทำเป็นคำถามนะคะ เราก็เอา is am are สลับกับประธานได้เลยนะคะ เช่น เรากำลังจะรีบไปทำอะไรบางอย่าง เราก็เลยถามเพื่อนของเรา ถามแฟนของเราว่า คุณใกล้จะเสร็จหรือยังคะ Are you about to finish? Are you about to finish? คุณใกล้จะเสร็จหรือยัง และแน่นอนว่าถ้าเราจะเปลี่ยนประโยค is am are about to แบบนี้ไปพูดถึงอดีตนะคะ เราก็จะได้คำว่า was หรือว่า were about to แปลว่าเมื่อกี้เนี่ยนะ ฉันว่าจะจุดๆๆอยู่พอดีเลย แต่ว่าเราไม่ได้ทำแล้วนะคะ เราเปลี่ยนใจแล้วเราไม่ได้ทำ เพราะว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น ยกตัวอย่างประโยคเช่น มีเพื่อนอยู่ๆก็โทรมาหาเรา เราก็บอกเขาว่า เฮ้ย เมื่อกี้ว่าจะโทรหาคุณอยู่พอดีเลย แต่เราไม่ได้ทำแล้วใช่ไหม เพราะว่าเพื่อนดันโทรมาก่อนนะคะ เราก็จะพูดกับเพื่อนว่า I was about to call you.
I was about to call you ฉันว่าจะโทรหาคุณอยู่พอดี และตัวอย่างสุดท้ายถ้าเรากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เพื่อนเราดันพูดสิ่งที่อยู่ในใจที่เรากำลังจะพูดเมื่อกี้ ออกมาพอดีเลยนะคะ พูดตัดหน้าเราเลย เราก็พูดกับเพื่อนว่า เฮ้ย เมื่อกี้จะพูดแบบนั้นอยู่พอดีเลยอะ I was about to say that. I was about to say that แบบนี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ สาม วิธีการใช้งานคำว่า about ที่ฝ้ายนำมาฝากทุกคนวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากฝึกลองแต่งประโยคดูนะคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์ที่ข้างล่างได้เลยว่า I am about to หรือว่า I was about to แล้วตามด้วยกริยาไม่ผันนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะคอยตรวจให้ แล้วถ้าเกิดใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เราได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่กับฝ้ายคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย